ไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึมงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับสัตว์าไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้าง ยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังในฝันตาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้า ยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาไม่เป็นดย่งฝันอย่าผิดหวังให้ฝัน